สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพและสหมงคลเทเลวิชั่นเสนอ
รอบๆตัวเรานั้นมีอะไรมากมายเหลือเกินจะนับกันก็กลัวจะเวียนหัว ก็มีเรื่องราวต้องมากมายให้เราได้งงอยู่รอบตัวอย่ามัวมัวสงสัยกันอยู่เลยนี่ไงคู่หูทดลองวิทยาศาสตร์สองคู่สีที่ทดลองทุกๆอย่างนี่แหละคู่หูทดลองวิทยาศาสตร์สิ่งไหนที่อยากรู้ เราจะทดลองดูให้เข้าใจ
แชะแชะ แชะเดี๋ยวตู้มีคนเห็น แชะโอ้โห แหมวันนี้ครับ ผมซื้อกล้องมาใหม่ครับนี่เดี๋ยวจะไปหานายแบบถ่ายรูปสักหน่อยอยู่ในบ้านนี้เอง แต่วันนี้ครับต้องกางร่มด้วยเพราะว่าแดดมันร้อนไม่งั้นเดี๋ยวผิวเสียหมดเดี๋ยวดำ <laughs> ไม่หล่อ ตายกันแชะแชะ ไปดีกว่า
ไงคิตตี้ เป็นไงเนี่ยอ้าวสวัสดีค่ะพี่โยเกก
สวัสดีครับคุณแม่ครับ คุณแม่ทำอะไรอยู่ครับ
กำลังอ่านหนังสืออยู่มั้งคะกำลังอ่านหนังสืออยู่มั้งคะ
คุณแม่เล่นมุกอ่ะ
ไม่หรอกค่ะกำลังจะพาคิตตี้ไปกินข้าวเนี่ยหิวใหญ่แล้วเนี่ย
อ๋อเหรอครับเอ้าแล้วน้องแพทริกอยู่ไหนครับ
ค่ะ แพทริกอยู่ในสวนนะคะ
อยู่ในสวนแล้วครับงั้นเดี๋ยวผมข่ออนุญาตไปหาน้องแพทก่อนนะครับคุณแม่ครับขอบคุณครับคุณแม่สวัสดีครับเล่นมุกแต่เช้าเลยคุณแม่
ใช เอาเลยค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ เหมือนมีคนจ้องเราอยู่เลย เฮ้ย เหมือนมีคนจ้องเราอยู่เลย ไปดีกว่า
อ้าว ไปไหนแล้ววะโอ้โหปาปารัสซี่อย่างนี้ก็อดได้ภาพเลย อะไรจะถ่ายดูอ้าว โอ้โหตกใจหมด
พี่โยเก้ครับไม่ต้องแอบถ่ายแล้วนี่มายืนหลอยถ่ายตรงนี้แล้ว
หล่อขนาดนี้นี่เรารู้ได้ยังไงว่าพี่อยู่ตรงนี้ครับ
ก็ดูนี่ครับร่มบนหัวพี่โยเก้สิครับใหญ่ขนาดนี้ยังไงก็มองเห็นอยู่แล้ว
นี่ก็พี่ใส่มาเนี่ยเขาแดดร้อนขนาดนี้ไม่ใส่ได้ยังไงครับนี่ถ้าเกิดมีสวิตช์ปิดพระอาทิตย์นะพี่ปิดไปแล้วเนี่ยจะได้ไม่ต้องร้อนกัน
พี่โยเก้ครับแต่ถ้าปิดแสงอาทิตย์เนี่ยโลกเราก็จะมืดหมดเลยนะครับ และที่สำคัญพี่โยเก้เนี่ยก็จะไม่มีแสงมาถ่ายคนหล่อๆอย่างแพทริกด้วย
โอ้ใช่เลยครับแม้ถึงตอนนี้เราจะมีไฟฟ้าใช้กันนะครับแต่ว่าแหล่งกำเนิดแสงที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือแสงอาทิตย์ไงครับ นี่ถ้าเกิดมนุษย์เราบนโลกเนี่ยไม่มีแสงอาทิตย์นะครับพวกเราก็อยู่กันไม่ได้หรอกครับ เก่งมากเลยยืนหล่อๆสิเดี๋ยวถ่ายรูปให้รูปหนึ่งเอาแบบหล่อๆนะนี่กล้องใหม่ด้วย แชะ
นี่หล่อไหมครับ
ที่ลืมเปิด
โอ้
วันนี้สองคู่ซี้จะพาน้องๆไปพบกับการทดลองที่เกี่ยวกับแสงและเงา มาดูกันสิว่าเรื่องง่ายๆที่อยู่ใกล้ตัวเราแบบนี้จะสามารถนำมาทำการทดลองอะไรได้บ้าง เราไปติดตามชมกันได้เลยครับ
พืชเนี่ยก็ต้องใช้แสงในการสังเคราะห์แสงนะครับพี่โอเยก
ใช่ครับ แล้วแสงเนี่ยนอกจากจะให้ความร้อนแล้วเนี่ยก็ยังให้แสงสว่างกับเราด้วยนะครับรู้ไหมครับ เราเนี่ยจะมองเห็นวัตถุได้ดีเนี่ย ก็เพราะว่าแสงเนี่ยมากระทบกับวัตถุแล้วสะท้อนเข้าสู่ตาเรานั่นเอง
แล้วแสงก็จะทำให้เกิดเงาด้วยใช่ไหมครับ
ถ้าอย่างนั้นเรามาทำการจำลองการเกิดเงาให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ ไฟฉายนี้เหมือนดวงอาทิตย์ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดแสง เมื่อฉายแสงผ่านวัตถุที่มีความทึบ แสงจากไฟฉายจึงไม่สามารถฉายผ่านได้ จากการที่แสงจะเดินทางเป็นเส้นตรงเท่านั้น จึงมีพื้นที่บางส่วนของวัตถุที่แสงไปไม่ถึงนั่นก็คือเงานั่นเอง
พี่โยเย่ครับแล้วถ้าไหนเนี่ยแดดดีๆนะครับถ้าเราไปยืนอยู่กลางแดดนะครับ
ครับ
เราก็จะเห็นเงาของตัวเองชัดเลย
ใช่ครับเอางี้เดี๋ยวเราเอาหลักการเนี้ยมาทำเป็นนิทานภาพเงาแบบสนุกสนุกกันดีไหมครับ แต่ว่ามันต้องใช้อุปกรณ์ที่บ้านน้องแพทริกเยอะเลยนะ
ได้เลยเดี๋ยวแพทจัดให้
การทดลองเงามหาสนุก
วันนี้แพทกับพี่โยกเยกมีนิทานมาให้คุณแม่ดูคุณแม่อยากดูไหมครับ
อยากดูครับ
โอเคพร้อมเลยนะครับ
พร้อมแล้วนะครับ
ภูมิใจนำเสนอ
ภูมิใจนำเสนอนะครับ
พี่โยกเยกแอนน้องแพทริก
ฟิล์ม
ฟิล์ม
ตึง
กับเรื่อง
ตึง The Water World โอ้ยดูน่ากลัวจริงๆเลย
Underwater
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
ณใต้ท้องทะเลแห่งหนึ่ง
ใต้ท้องทะเลลึกมีปูน้อยตัวหนึ่ง ซึ่งอยากจะออกไปผจญโลกกว้างบนพื้นดินบนโลกของเรานี่เอง แต่ไปทีไรก็หลงทางทุกทีเลยปูน้อยตัวนั้นก็เดินทางไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็มาเจอ อะไรเนี่ย
ฉันเป็นแมงกะพรุน อุ้ย โดยเฉพาะแมงกะพรุนตัวนี้ชอบกินปูเป็นอย่างมาก แมงกะพรุนคิดในใจว่าวันนี้ฉันจะได้กินปูแล้ว
แล้วปูน้อยตัวนั้นก็เห็นแมงกะพรุนแล้วก็ถามบอกว่า พี่แมงกะพรุนครับ
ครับ
ผมจะไปทางไหนดีครับ
มาใกล้ๆฉันสิเดี๋ยวฉันจะพาขึ้นไปบนบกนี่ไงตามมาเลย
จริงเหรอครับ ปูน้อยก็กำลังจะคืบคลานไปใกล้ๆแมงกะพรุน และแล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
แมงกะพรุนไฟฟ้าลัดวงจร
อ้าวไอ้แมงกะพรุนหายไปไหนแล้วเนี่ย ปูน้อยก็เดินทางไปเรื่อยๆเดินทางไปเรื่อยๆและแล้วก็มีอะไรตกมาไม่รู้
โอ้โอ้ฉันตกน้ำช่วยฉันด้วยฉันเป็นหนูตกน้ำ
หนูตกน้ำตายแล้วสงสัยเราต้องช่วยแล้วล่ะ
โอ้ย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 
มานี่ หนูน้อยเดี๋ยวเราช่วยขึ้นไปช่วยขึ้นไปช่วยให้มันบก
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลย
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เราช่วยเธอขึ้นมาแล้วนะ
ขอบคุณมากเลยฉันจะจับแทนเธอยังไงเนี่ยฉันจะพาเธอขึ้นไปบนบกแล้วกันนะ
จริงเหรอ
นี่แต่มีข้อแม้อยู่ว่าเธออย่าผ่านร้านส้มตำนะ
ทำไมล่ะ
เพราะว่า เขาจะจับเธอไปทำส้มตำปู
จริงเหรอแต่เราขอเตือนเธอเหมือนกันนะ
ว่า
เธออย่าเดินผ่านร้านอาหารป่านะ
ทำไมล่ะ
เดี๋ยวเธอจะโดนทำเป็นผัดเผ็ดหนูไง สนุกจังเลย และแล้วหนังเรื่องนี้ก็จบบริบูรณ์
ตึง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 
The end The end
The end เป็นไงครับคุณแม่สนุกไหมครับ
สนุกไหมครับ
สนุกครับ ให้คะแนนอะไรดีนะ ผ่าน
โอ้โห
ที่เก่งมากเลยลู
อุ้ยขอบคุณนะคุณแม่
ก
แม่แล้วหนูล่ะ
เก่งเหมือนกัน
โอ้ขอบคุณครับโอ้โหคิดนานมากเลยหนังเรื่องนี้
เอ๊ะว่าแต่บรรดาตัวละครปูแมงกะพรุนและหนูทำจากอะไรกันบ้างถ้าอยากรู้ติดตามดูช่วงหน้านะครับ
สนุกคิดวิทย์ในบ้าน
โถโถโถน้องอันนาเป็นอะไรกันครับส่องกระจกดูหน้าตัวเองแล้วทำตาโตแบบนั้นนะครับ
หนูอยากตาโตค่ะ
แม่หน้าตาแบบนี้ก็สวยน่ารักอยู่แล้วนะครับเนี่ยแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียเงินทำศัลยกรรมเพราะคุณแม่มีเคล็ดลับทำให้น้องอันนาตาโตแบบชั่วคราวได้ด้วย อะไรไม่บอกติดตามดูช่วงหน้า คู่หูทดลองวิทย์